เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมรถสวยเล็กขายนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic Dimension ปี04นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้สวย เดิมๆบางๆ ไฟหน้าใสปิ๊ง เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับเครื่องสดๆเลย พร้อมใช้งานกันได้อีกยาว รถไม่มีชนนะครับ บอดี้ดีมากเดิมบาง ช่วงล่างแน่นนิ่ม ตกหลุมไม่ดัง เลี้ยวไม่ดัง ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ครบครับ เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง4บ้าน เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ อาจจะมีแตกรายงานบ้างแต่ไม่ขาดนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้ได้ครบแอร์เย็นช่ำๆแผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดโดยรวมแล้วก็พร้อมไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คันนี้ราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาหลักหมื่นครับ เดิมๆโรงงาน โฟมจากโรงงานยังอยู่เลยครับ ยางอะไหล่มีให้ครบ หน้าเดิมหลังเดิมห้องเครื่องสะอาดมากๆ แห้งๆตะเข็บซ้ายขวารอยพับยังอยู่ครบ ขาหน้าเดิมบางครับ รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ ภาษี 68 นะครับ มกราขออภัยครับ ภาษี 69 ครับ มกรา69 แม็กขอบ 16 ยางดีทั้ง 4 เส้น พิกัดดูรถอยู่บ้านบึงชลบุรีครับ เล่มเอกสารครบ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ